สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยนั้นกำลังเป็นที่สนใจและจับตามองของนานาชาติทั่วโลกนะครับทำให้นักวิชาการคนไทยที่ทำงานอยู่ในต่างประเทศ อาจารย์ปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำของศูนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาของมหาวิทยาลัยเกียวโต ประเทศญี่ปุ่น และปัจจุบันนี้อาจารย์ก็เป็นนักวิชาการรับเชิญของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในสหรัฐอเมริกา อาจารย์ปวินนั้นก็ถูกมหาวิทยาลัยชื่อดังในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก เชิญไปเป็นวิทยากรบรรยายถึงเรื่องของบทบาทสถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทยอยู่ตลอดเวลานะครับ และล่าสุดเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอาจารย์ปวินก็ได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัย ยู ซี แอล เอ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลก รวมทั้งมหาวิทยาลัยโลยาล่าแมรี่มอลเทนซึ่งอยู่ในแคลิฟอร์เนีย ก็เชิญอาจารย์ไปบรรยายในหัวข้อนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งในหมู่ของนักวิชาการต่างประเทศรวมทั้งอาจารย์ปวินเอง เห็นตรงกันนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยนั้น จะต้องปฏิรูปตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มิฉะนั้นแล้วก็จะนำมาซึ่งวิกฤตทางการเมือง และวิกฤตต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เองด้วย
ที่อเมริกานี่ก็นอกเหนือจากมาเป็นอาจารย์ที่สแตนฟอร์ดแล้วเนี่ยอาจารย์ก็เดินสายในการที่จะไปบรรยายในมหาลัยต่างๆของสหรัฐอเมริกาอยู่หลายมหาลัยเหมือนกัน
ครับ
มี ผู้สนใจก็ถามอาจารย์เรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์กับการเมืองไทยอยู่เยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของกษัตริย์พระองค์ใหม่หลังจากที่ภูมิพล สวรรคตแล้วเนี่ยนะพูดถึงสมเด็จพระบรม มีคำถามอยู่ในเวทีที่อาจารย์ไปบรรยายเหมือนกันว่าศักยภาพของสมเด็จพระบรมกับการเป็นพระมหากษัตริย์ไทยในรัชกาลที่สิบเนี่ย อาจารย์มองอย่างไร อาจารย์อาจารย์อธิบายในเรื่องนี้ที่อธิบายกับผู้สนใจชาวต่างชาติไปยังไงอาจารย์
ครับ คือทั้งหมดมันก็เป็นกรอบของเอ่องานทางด้านวิชาการงานวิจัยอยู่นะครับส่วนหนึ่งที่ผมเอ่อได้มีโอกาสมาทำวิจัยที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเนี่ยเพราะว่าเขาสนใจงานวิจัยผมเรื่องนี้นะมันมันมันเกิดมาจากความการแข่งขันในการเสนอหัวข้อการทำวิจัยนะครับแล้วเขาก็ pick up ว่าเขาเห็นว่า ประเด็นอันนี้มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจประเทศไทยเป็นประเทศที่สำคัญเกือบจะมากที่สุดในในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
นะครับอนาคตของไทยเนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างเดียวมันมีผลกระทบต่อภูมิภาคเช่นเดียวกัน แล้ว ฝรั่งเองเนี่ยหรือแม้แต่สถาบันอย่างสแตนฟอร์ดในในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมองทะลุปุโป่งไปหมดว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันมีความสำคัญจริงๆนะครับทั้งในแง่ของการเป็นทั้ง solution การแก้ไขปัญหาทางด้านเมืองและแม้แต่เป็นปัญหาของทางการเมืองด้วยนะครับจริงๆแล้วผมได้รับคำถามเนี่ยเยอะมากว่าจริงสถาบันกษัตริย์ของไทยเนี่ยเป็นทางออกหรือเป็นปัญหาผมบอกเป็นทั้งคู่นะครับเขาถามตอบว่า แล้วเป็นอะไรมากกว่ากัน
อืมอืม
ผมกลับบอกด้วยซ้ำว่าน่าจะเป็นปัญหามากกว่าเป็นทางออก
อืม
นะครับโอเคแต่ผมผมผมขอไม่ไม่พูดถึงจุดนั้นแล้วกันแต่ว่าเอาเป็นว่าที่ผมพยายามจะพูดก็คือว่า ประเด็นนี้ได้รับความสนใจอย่างมากโดยเฉพาะประเด็นเรื่องกับ
ครับ
future คืออนาคตของสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยซึ่งผมก็ได้พูดหลายที่นะครับในสถาบัน
อือฮึ อืม
ในมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับประเด็นของผมก็คือว่า
อือฮึ
ผมยังมีความหวังในสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่นะครับเป็นความหวังว่า
ความหวังว่า เขาจะยังคงอยู่
ความหวังว่าในสุดแล้วสถาบันกษัตริย์เนี่ยในในรัชสมัยต่อไปก็ยังคงอยู่นะครับแล้วความหวังของผมเนี่ยคือว่าอยากให้สถาบันกษัตริย์เนี่ยอยู่ต่อไปด้วยแล้วก็มีความเข้มแข็งคู่คู่คู่ไปกับการพัฒนาประชาธิปไตย
อือฮึ เข้มแข็งแบบไหนฮะในความ
เข้มแข็งในแง่ของการเป็นสถาบันที่เอ่อ ถ้าคุณอยากใช้คำนี้เหมือนที่คนไทยชอบคือเป็นศูนย์รวมทางด้านจิตใจก็ยังเป็นได้นะครับแต่ว่าจะต้องเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ในรูปแบบใหม่
อือฮึ อือฮึ
นะครับที่ผมพยายามจะอยากจะบอกและทั้งหมดเนี่ยมาจากเอ่อ
คือ
มาจากความหวังดีนะทั้งในแง่ของการที่ผมเนี่ยเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งเท่านั้นหรือมองในแง่ของความเป็นนักวิชาการที่หน้าที่
Like uh, political prisoners.
ส่วนหนึ่งคือพยายามชี้ถึงปัญหาและแนะทางออกให้
อืม
นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับทางออกคืออะไร
อืม
เพื่อทำให้สถาบันอันนี้อยู่อยู่คู่กับสังคมไทยต่อไป
อืม ครับ
นะครับ
ทางออกที่อาจารย์เสนอคืออะไรครับ
ผมคิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันมีแค่สองทางเท่านั้น
อือฮึ
ที่จะเลือกทางหนึ่งอาจจะไม่ใช่ทางออกนะทางหนึ่งอาจจะเป็นทางที่นำไปสู่ทางตันด้วยซ้ำเอาว่าพูดถึงทางออกกันแล้วกันว่าในในยุคสมัยนี้ในศตวรรษที่
อือฮึ อือฮึ
ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับแนวโน้มที่เกิดขึ้นใน ประชาคมโลกทั้งหมด มีทางเดียวที่สถาบันที่จะอยู่สถาบันพระมหากษัตริย์ที่อยู่รอดได้คือสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องทำงานคู่กับประชาธิปไตย
อืม
เท่านั้นแหละนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่ได้คู่กับประชาธิปไตยใช่ไหมฮะ
ต่อที่ผ่านมามันไม่ใช่เลยนะที่ผ่านมาไม่เลยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคู่แข่งประชาธิปไตยด้วยซ้ำนะครับแต่เพราะคือคือต้องเคารพกฎกติกาของประชาธิปไตยต้องรู้บทบาทของตัวเอง
อ๋อ โอเค อือฮึ อ๋อครับ อือฮึ อืม
นะครับหมายความว่าเอ่อแต่ต้องรู้แบบจริงๆด้วยนะคือหมายความว่าถ้าในรัฐธรรมนูญไทยเขียนว่าสถาบันพระมหากษัตริย์สมควรต้องอยู่การเมืองคือสมควรต้องอยู่การเมืองจริงๆนะครับ
อยู่อืม
หมายถึงว่าไม่ได้เข้ามา
อ๋อ
ข้องเกี่ยวทางด้านการเมือง
ครับ
อีกนะครับ
อืม
มันแต่ว่ามันไม่พอแค่นั้นแล้วเพราะว่าสังคมไทยมันโตมากขึ้นสังคมไทยมัน
อืม
demand
อืม
มากขึ้นไอ้ความต้องการที่มัน demand เพิ่มมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องสถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์คงจะต้องหยุดและต้องคิดถึงว่าแล้วเราจะต้องทำตัวอย่างไร
อืม
นะครับ ทางเดียวเช่นเดียวกันคือต้องปฏิรูป นะครับมันมีวิธีหลายอย่างที่สถาบันพระมหากษัตริย์ต้องปฏิรูปตัวเองนะครับก็กลับไปสู่เรื่องเกี่ยวกับบทบาทของรัชเอ่อ
อืม ครับ
องค์รัชทายาทคือกษัตริย์องค์ใหม่นะครับว่าจะต้องมองบทบาทของตัวเองเนี่ย
อะฮะ
ว่า เราต้องเป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของการพัฒนาประชาธิปไตยไม่ใช่เป็นอุปสรรคของประชาธิปไตย
อือฮึ
นะครับจะต้องทำงานควบคู่กับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับจะต้องไม่เปิดโอกาสให้กองทัพ หาประโยชน์จากสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับจะต้องปฏิเสธทุกๆการเกิดรัฐประหารนะครับมันมีอะไรทำทำเยอะแยะนะฮะ
นี่คือวิธีการที่จะปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
ปฏิรูป ครับและผมคิดว่าด้วยวิธีนี้เนี่ย ความรักความนับถือเนี่ยจะเพิ่มพูนมากขึ้นนะครับจากประชาชนแล้วมันจะนำไปสู่ความอยู่รอดนะครับเเมื่อใดก็ตามที่สถาบันพระมหากษัตริย์สามารถพิสูจน์เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มีความเป็นกลางด้านการเมือง นะครับผมคิดว่าจุดนั้นเนี่ยมันจะทำให้สถาบันอยู่รอดได้นะครับแล้วเราต้องเข้าใจว่า รัชสมัยหน้าเนี่ยจะต่างจากรัชรัชสมัยปัจจุบันอย่างมากมหาศาลนะครับทั้งแง่ของเรื่องเกี่ยวกับ คุณสมบัติทั้งแง่เรื่องเกี่ยวกับบารมีทั้งแง่เรื่องเกี่ยวกับ อำนาจทางด้านศีลธรรมด้วยหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น moral authority นะครับซึ่งผมคิดว่าในรัชสมัยหน้าเนี่ย ไม่สามารถเทียบได้กับรัชสมัยนี้แล้วผมที่ผมพูดนี่คือผมไม่ได้ ผิดหรือว่าหรือว่าตำหนิอะไรใครเป็นพิเศษนะฮะโดยเฉพาะองค์รัชทายาทองค์ต่อไปแต่ผมคิดว่ามันความผิดมันเกิดมาจากกระบวนการที่เกิดขึ้นในรัชสมัยนี้กระบวนการของการสรรเสริญเยินยอจนเกิน จนเกินจนล้น เมื่อคุณสรรเสริญจนล้นแล้วเนี่ยคุณไม่เปิดโอกาสให้คนต่อไปเนี่ย มีพื้นที่ในการหายใจเลยนะที่ผมพยายามจะพูดคืออะไรก็ตามที่ที่มันประสบความสำเร็จจนเกินไปเนี่ย ไม่มีใครหรอกที่จะเทียบได้ขึ้นมาเทียบได้เพราะฉะนั้นคือคุณไม่คุณ จะพูดยังไงอ่ะคุณล้มเหลวตั้งแต่คุณ จะเริ่มด้วยซ้ำ
ที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของศักยภาพของ กษัตริย์พระองค์ใหม่ที่จะขึ้นมาเพื่อจะทำงานควบคู่ไปกับเรื่องของวิถีทางประชาธิปไตยกับโลกยุคใหม่รวมทั้งการที่จะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เองเนี่ย ดูเหมือนว่าจะจะยังคง อาจจะยังคงเป็นคำถามอยู่สำหรับรัชกาลใหม่อาจารย์อาจารย์มองว่าจะเป็นปัญหาในอนาคตไหมครับ
เอ่อคือเป็นอย่างนี้ผมคิดว่าเราสามารถมองได้มองได้สองทางนะครับคือทั้ง yes และ no yes ในแง่ที่ว่าอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับความจริงใจของกษัตริย์องค์ใหม่จริงๆว่ามีมีความต้องการ เดินทางคู่ไปกับประชาธิปไตยมากน้อยแค่ไหนนะครับ และผมเชื่อว่าผมยังมีความหวังเอาเป็นว่าเป็นความหวังแล้วกันนะครับว่า ถ้าเกิดว่ากษัตริย์องค์ใหม่เนี่ยเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมของไทยเนี่ย กษัตริย์องค์ใหม่ต้องเข้าใจเหมือนกันว่าความอยู่รอดของสถาบันเอง ขึ้นอยู่กับการทำงานร่วมร่วมกับประชาธิปไตยหมายความว่าตัวเองเนี่ยผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ย initiative ต่างๆเนี่ยนะฮะจะต้องมาจากกษัตริย์องค์ใหม่จริงๆนะครับคือ เอ่อ ต้องต้องยอมที่จะ ปรับตัวเอง ไปกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับแต่ที่ผมบอกว่า no เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่าย ในขณะเดียวกัน แม้ว่า องค์กษัตริย์เองอาจจะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองปฏิรูปตัวเองนะเพราะอย่าลืมว่าเวลาเราพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่องค์พระมหากษัตริย์เท่านั้นแต่ยังมีเครือข่ายทั้งหมดนะครับภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าลิ่วล้อนะครับการเปลี่ยนแปลง ที่จะเกิดขึ้น จำเป็นอาจอาจจะต้องได้รับความเห็นชอบจากจากเครือข่ายเช่นเดียวกันนะครับและผมคิดว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่ท้าทาย
อืม อืม
กษัตริย์องค์ใหม่อย่างมากๆจริงๆผมว่าไอ้ไอ้ความท้าทายเผลอๆมันอาจจะไม่ได้มาจากสาธารณชนด้วยซ้ำ
ใช่ครับ อืม
อาจจะมาจากบุคคลใกล้เคียงทั้งหมดเพราะว่าการที่สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยลดบทบาททางด้านการเมืองผมขอไม่ใช่คำว่าลดเลยดีกว่าผมขอใช้คำว่าเดินออกจาก
อืม
ความเกี่ยวข้องทางด้านการเมืองไปเลยเนี่ยนะฮะ
อืม
ซึ่งผมยังยืนยันว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะนำไปสู่ความอยู่รอด
อืม
ของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแต่การที่เดินออกไปเลยเนี่ยจากบทบาททางด้านการเมืองเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันปิดประตูทั้งหมดไม่ให้บุคคลในเครือข่ายเนี่ยหาประโยชน์ทางด้านการเมืองได้
อืม อืม
แล้วอย่าลืมว่าบุคคลเหล่านี้รวมถึงสถาบันทหารเองด้วย
อืม
อยู่ได้เพราะว่าผลประโยชน์ทางด้านการเมืองที่มาจากสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่การที่พระพระองค์กษัตริย์องค์ใหม่ตัดสินใจทำเช่นนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบมากมาย
อืม
ต่อเครือข่ายที่อยู่ในที่เราพูดถึงทั้งหมด
อืมแต่ระหว่างผลกระทบที่เครือที่เกิดขึ้นกับเครือข่ายกับผลกระทบ ที่ประชาชนได้รับเนี่ยกษัตริย์ควรจะเลือก ประชาชนถูกไหม
ถูกต้องแน่นอนแต่อย่างที่บอกแต่บทอย่างที่บอกคือก็อีกอะฮะสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเนื่องเนื่องจากว่าสถาบันพระมหากษัตริย์
แต่ว่า
ลีลายขึ้นอยู่กับ เครือข่ายเหล่านี้มานาน
อืม
นะฮะมานานจนผมคิดว่าความเข้มแข็งของสถาบันพระมหากษัตริย์เองเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากเครือข่ายเหล่านี้ด้วย
อืม
นะฮะผมเลยอาจผมเลยอาจจะมีคำถามในใจว่า องค์กษัตริย์องค์ใหม่คิดถึงประชาชนเป็นหลักเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านั้นอย่าลืมว่าเป็นกลุ่มคนที่ยังมีอำนาจทางด้านการเมืองอยู่เช่นเดียวกันนะครับ
อืม อืม ครับครับ
อาจจะนำไปสู่การต่อสู้ระหว่างกษัตริย์องค์ใหม่เองหรือไม่จากมาจากเครือกับกับเครือข่ายทั้งหมดนะฮะ
อืม อืมอืมครับ
ในจุดนี้ผมบอกตรงว่ามันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืมอืม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเส้นทางที่มองไปข้างหน้าเห็นถึงการเปลี่ยนผ่านราชการแล้วยังเห็นอุปสรรคอยู่แบบนี้และอาจจะนำไปสู่วิกฤตการเมืองเพราะการเปลี่ยนผ่านอาจจะไม่ราบรื่นเนี่ย อาจารย์คิดว่าประชาชนเองควรจะทำอย่างไรฮะในส่วนของประชาชนเองเนี่ย
ผมคิดว่าในที่สุดแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยความหวังก็คงต้องกลับมาอยู่ที่ประชาชนอีกเช่นเดียวกันนะฮะว่าประชาชนเนี่ยเออมันอาจจะถึงจุดจุดหนึ่งที่
อืม
บุคคลที่คนในสังคมเนี่ยอาจจะต้องออกมาแสดงความเห็น
อืม
ในเรื่องเกี่ยวกับ ความต้องการให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นอย่างไรในอนาคตนะครับเรื่องของเครือข่ายที่มาพร้อมกับสถาบันพระมหากษัตริย์เองบอกตรงว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะตอบที่จะตอบนะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องเกี่ยวกับเอ่อ
อืม
เรื่องเกี่ยวกับทหารด้วยนะครับเพราะผมว่าทหารมันก็เป็นสถาบันที่สำคัญเช่นเดียวกันหมดในเรื่องเกี่ยวกับการที่อยู่เบื้องหลังสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับการที่เข้ามาแทรกแซงด้านการเมืองโดยตรงตลอดเวลาอาจจะต้องในเรื่องนี้เราอาจจะต้องศึกษากรณีเปรียบเทียบอื่นๆที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนะครับอย่างเช่นกรณีของอินโดนีเซียเนี่ยแม้ว่าเขาไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ว่ากองทัพเนี่ยได้เข้ามา
อืม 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 อืม
วุ่นวายการเมืองนานมากจนถึงจุดที่มันมีการเปลี่ยนผ่านทางด้านการเมืองนะครับทำให้สถาบันทำให้สถาบันกองทัพเนี่ยตัดสินใจที่จะเดินออกจากการเมืองเช่นเดียวกัน
อืม อืม
นะครับแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ในอินโดนีเซียเนี่ยถึงได้ถึงได้ได้รับสมญานามว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยเกิดประชาธิปไตยเกิดใหม่
อืม
ที่บทบาทของทหาร บทบาททางด้านการเมืองของทหารเนี่ยแทบจะไม่มีเหลืออยู่เลยผมก็ในจุดนั้นเราอาจจะต้องมาเข้ามาศึกษา
อืม อืม
นะซึ่งผมอาจจะไม่มีคำตอบให้ณตอนนี้
ครับ ครับ
แต่ผมแต่ผมยังเชื่อว่าประชาชนนั้นอาจจะเป็นคำตอบนะครับ
อืมอาจารย์ครับแต่ว่า ดูเหมือนว่าตอนนี้ประชาชนถูกกันออกมาจากเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์โดยสิ้นเชิงโดยข้อกฎหมายอะไรก็แล้วแต่มากมายเนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในเมื่อการเปลี่ยนผ่านมันจะไม่ราบรื่นและมันจะส่งผลกระทบต่อประชาชนในขณะประชาชนเองก็ดูว่าจริงๆแล้วประชาชนไทยมีส่วนร่วมได้ไหมครับในการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้หรือว่าไม่มีเลยโดยโดยกฎหมายหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยสิทธิของประชาชนมีไหมฮะในในแง่ของ
เราก็ถามตัวเองว่าประเทศนี้เป็นของใคร
เออ
ถ้าประเทศนี้เป็นของประชาชนทำไมประชาชนจะไม่มีสิทธิ์
อ่าฮะ
นะครับในการแสดงความคิดเห็น แต่ผมเข้าใจคำถามของคุณจอมก็คือว่าในสุดแล้วเราก็ยังถูกครอบด้วย
อืม อ่าฮะ
กฎหมายหมิ่นอยู่นะครับการพูดเช่นนั้นการเข้ามาแนะนำอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยถูกต้องถูกต้องถูกต้องเข้าใจได้นะมันก็เป็นสิ่งที่ที่อันตรายเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆผมถึงบอกว่าขณะเดียวกันเนี่ยมันมองไปมัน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 ผมก็ลำบากใจเช่นเดียวกันนะครับการที่เราจะสสถาบันที่มันมีความสำคัญมากๆนะครับที่จะชี้เป็นชี้ตายนะครับ
อ่า แม้จะพูดด้วยความหวังดีก็ตามเนี่ย ครับ อือฮึ อือฮึ อืม
ต่อประชาชนด้วยซ้ำแต่กลายว่าประชาชนเองเนี่ยก็กลับไม่มีสิทธิ์ไม่มีไม่มีสิทธิ์แม้ที่จะ
ใช่ครับผลกระทบต่อประชาชน
ที่จะดีเบตมันที่จะ discuss มันนะไม่ต้องไปพูดถึงเลยการว่าจะเข้าไปมีส่วนร่วมโดยตรง
อืม อืม อือฮึ
เอาไปแค่ว่าเอาประเด็นเหล่านี้เนี่ยมาพูดกันถกกันในสังคมยังทำไม่ได้
อือฮึ
นะครับมันเป็นเรื่องที่มันแย่มากๆแล้วผมเองก็จนปัญญานะบอกตรงในจุดหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมคิดว่าเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายหมิ่นเนี่ย
อืม อ่าครับครับ อืม อือฮึ
ในถ้าถามผมนะตอนนี้เนี่ยทางออกมีสองอย่างเท่านั้นกฎหมายหมิ่นคือ
อือฮึ
การปฏิรูปการยกเลิกทั้งหมด ต้องมาจาก สถาบันพระมหากษัตริย์เอง
อืม
ผมคิดว่ามาแรงผลักดันจากจากภาคประชาชนเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ตอนนี้นะครับด้วยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากกับคุณคนเหล่านี้ถ้าคุณออกมาสร้างแคมเปญหรือรณรงค์
อืม ครับ คิดว่าจะเป็นความหวังไหมครับว่าสุดท้ายสถาบันพระมหากษัตริย์จะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองซะเองมีความหวังอยู่ไหม
นี่นี่จะนำไปสู่ข้อสองที่ผมกำลังจะพูดก็คือว่านอกจากว่าจะมาจากสถาบันพระมหากษัตริย์เองแล้วเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
หรือไม่ก็มันก็ต้องพังลงไปเลยทั้งหมด
อืม
พังลงไปเลยผมหมายถึงว่ารวมถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็กลับไปสู่คำถามเมื่อกี้เองว่าเพราะฉะนั้น มันขึ้นกับวิสัยทัศน์ของกษัตริย์องค์ใหม่แล้วนะครับว่าคุณอยากจะให้มันพังไปทั้งหมด
อืม อืม
หรือคุณปฏิรูปตอนนี้มันนำไปสู่เรื่องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ผมพูดแต่แรก
ครับ
ส่วนหนึ่งคือการปฏิรูปหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะครับถ้าคุณพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าและอยู่รอดทำกับร่วมกับประชาธิปไตย
อืม ครับ
คุณต้องปฏิรูปกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองด้วย
อือฮึ
ถ้าคุณยังใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองในในรัชสมัยหน้า
อือฮึ
ทั้งทั้งที่รู้ว่าองค์องค์กษัตริย์ องค์ต่อไปเนี่ย นะฮะ มี asset เนี่ยไม่เท่ากับ พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบัน
อือฮึ
นะฮะแต่ยังมีการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองอยู่ผมว่าอันนั้นเป็นเรื่องที่มัน
อืม อืม
ที่มัน tough มากๆนะครับของความอยู่รอดนะครับโดยที่
อืมครับ อือฮึ
ผมว่าคุณจอมเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะฮะคือแล้วผมคิดว่าผู้ชมเนี่ยคงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด
ใช่ครับ ครับ อ่าใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องคุณองค์กษัตริย์องค์หน้าต้องตัดสินใจเองว่าจะเอาอย่างไรเพราะว่าถ้าคุณไม่ตัดสินใจแล้วคุณยังใช้หนึ่งหนึ่งสองอยู่เนี่ยมันจะนำไปสู่
อืม อืม
การพัง
ครับ
คลืนลงมาหมด
ครับ
แล้วมันมีตัวอย่างให้เห็นแล้ว
อือฮึ
ทั้งในกรณีของเยอรมันเอง
อืม
นะครับผมพูดหลายครั้งแล้วเพราะเยอรมันเนี่ยก่อนถึงจุดจบของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันมีการใช้กฎหมายหมิ่นกันอย่างมากมายมหาศาลจนนำไปสู่ความเสียหายของสถาบันพระมหากษัตริย์
อือฮึ อือฮึ อืม
ในกรณีของญี่ปุ่นอาจจะต่างกันไปนะครับนั่นเป็นเพราะว่ามาจากการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับความพ่ายแพ้ของญี่ปุ่นและการแทรกแซงของสหรัฐอเมริกาที่ต้องการทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศประชาธิปไตย ที่เป็นประชาธิปไตยประชาประชาธิปไตยจริงๆนะครับจึงมีการยกเลิกกฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
แต่กว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยก็มีการใช้กันพร่ำเพรื่ออย่างมากๆนะมันมาถึงทางตันนะนะครับผมว่าเราผมคิดว่าเราใกล้มาถึงทางตัน
อืม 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 อืม
นะฮะ
แต่ทางตันนี้จะมีทางออกได้ก็ต่อเมื่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ถูกต้องไม่งั้นก็ต้องล้มแบบอย่างที่ผมบอกไป
ต้องล้มไปเลยอืม
แล้วผมขอพูดนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดมันจะใกล้จะจบการสัมภาษณ์นี้แล้วเนี่ยคือแม้ว่าผมจะบอกมันใกล้ถึงทางตันเนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นทางออกนะฮะในสุดแล้วเนี่ย
อืม
สังคมไทยก็ จะดูสวยงามมากขึ้นนะฮะโดยที่ไม่มีไม่มีกฎหมายหมิ่น
อืม อืม
แต่ แต่ไอไอการที่จะผ่านตรงนี้ไปได้มันต้องมีความเจ็บปวดอย่างมาก
อืม
นะครับในในในทุกๆการเปลี่ยนแปลงผมเข้าใจเพราะฉะนั้นจุดนี้มันถึงมีการใช้กฎหมายหมิ่นกันอย่างมากๆและมันอาจจะมีคนต้องเจ็บตัวจำนวนมาก
ครับ ครับ อืมอืม อืม
ผมเองเนี่ยเหมือนมันก็มีคนบอกว่าผมอาจจะถูก กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่รู้นะคุณประยุทธ์เห็นได้ผมได้ยินคุณประยุทธ์พูดผมก็ไม่ทราบว่าผมเนี่ยไปทำผิดตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
นะฮะแต่ anyway ผมเข้าใจว่าก่อนจะเดินไปถึงจุดที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะมีความยากลำบาก
อืม อืมถ้าความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เริ่มต้นจากสถาบันพระมหากษัตริย์เองใช่ไหมครับ
too bad ก็อาจจะยิ่งลำบากกว่านั้น
อืมครับอาจารย์เป็นความชัดเจนแล้วใช่ไหมครับคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมรัชกาลที่สิบจะต้องเป็นสมเด็จพระบรมแทนที่จะเป็นสมเด็จพระเทพไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงในข้อกติกานี้เลยใช่ไหมฮะ
คำถามนี้ผมมาเยอะแยะนะแล้วส่วนใหญ่ผมจะตอบว่าในสังคมไทยเนี่ย กฎหมายเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ใช่กฎหมายผมพูดถึงเรื่องกฎหมายการสืบสันตติวงศ์นะกฎหมายเนี่ยอาจจะไม่ใช่กฎหมายนะครับแต่ข้อยกเว้นของในสังคมไทยเนี่ยคือกฎหมาย
อ่าฮะ ใช่ครับ อือฮึ อืม
หมายความว่าอะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันมันคงจะนิ่งเพราะว่ามันมีกฎหมายบอกอยู่เนี่ย
อืม
สังคมไทยมักจะสร้างข้อยกเว้น
อืม
ที่อยู่เหนือกฎหมายด้วยซ้ำ
อืม
คำตอบที่ผมจะบอกคือว่า มันก็ยังไม่ชัดเจนนะนะว่าคำตอบคืออะไร
อืม
เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
อืม
นะครับ แต่ผมหวังไว้หวังไว้ว่าผมผม ที่ผมพูดนี่หลายๆคนอาจว่าผมเป็นอนุอนุรักษ์นิยมนะคือที่ผมกำลังจะพูดก็คือว่าผมยังมีความเชื่อมั่นในกฎหมายอยู่นะฮะโดยเฉพาะ
อืม
การสืบสันตติวงศ์นะครับผมว่าถ้าเกิดเราเราไม่ยึดมั่นในตัวกฎหมายกฎกฎ การสืบสันตติวงศ์เนี่ยแล้วมันมีการสร้างข้อยกเว้นเนี่ยมันจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานเนี่ยซึ่งผิดผิดมากๆเพราะอย่าลืมว่า
อืม
ว่าเราไม่ได้พูดถึงการเปลี่ยนผ่านรัชรัชกาลที่เก้าไปสู่สิบ มันยังพูดถึงการที่สิบไปสู่สิบเอ็ด สิบเอ็ดไปสู่สิบสอง
อืม
นะครับถ้าคุณมีการสร้างข้อยกเว้นตรงนี้ มันก็คงต้องมีการสร้างข้อยกเว้นต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วอะไรคือ ความมีเสถียรภาพ
อืม
อะไรคือความต่อเนื่องของมันนะฮะ
อืม อืม
ที่ผมพูดนี่คือก็อีกอะผมไม่ได้ต้องผมไม่ได้ favor ไม่ได้รักใครเป็นพิเศษ
อืม อืม
ต้องเป็นแฟนคนนั้นต้องสนับสนุน
อืม
ผมพูดเรื่องเกี่ยวกับ การปฏิบัติการสร้างบรรทัดฐานให้มันนะนะฮะถ้ามันมีบรรทัดฐานแล้วเนี่ย
อืม
คุณจอมเชื่อไหมว่าเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้เลย
ใช่ครับ
ถ้ามันมีบรรทัดฐานอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ประเด็นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะเรารู้ว่าใครคือคนต่อไป
อืม ครับ
แล้วในเมื่อเรารู้ใครเป็นคนต่อไปแล้วเนี่ยมันคือเสถียรภาพแบบหนึ่ง
อืมอืมครับ
เป็นความเห็นของอาจารย์ปวิน ชัชวาลพงศ์พันธ์นะครับอาจารย์ประจำของศูนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่มีการพูดกันเยอะในเวทีวิชาการรวมทั้งความสนใจในระดับประเทศต่างๆเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยที่จะมีผลต่ออนาคตของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะทำให้สถาบันกษัตริย์ไทยนั้นดำรงอยู่ได้ในภาวะของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกทุกวันนี้และที่สำคัญเร่งด่วนที่นักวิชาการนานาชาติเองต่างก็เห็นตรงกันนั่นก็คือการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกลับมาคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ